ลีเดียพูดถึงพลอยเฌอมาลย์ในที่สุดลีเดียก็ยอมพูด เผยแล้วพลอยเฌอมาลย์โสดไหม เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจ และแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวความรักของสาวพลอยเฌอมาลย์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ทำโซเชียลนั้นสงสัยว่าซุ่มคบกันหรือเปล่าชาวโซเชียลตั้งคำถามพร้อมสงสัย หลังมีคู่ร่วมเฟรมอยู่ด้วยกันบ่อยๆ สำหรับสาวพลอยเฌอมาลย์กับแรปเปอร์หนุ่มโต้งทูพี ที่หลายๆคนก็รุ้นอยู่ว่าคู่นี้จะลงเอยกันอย่างไร ก่อนหน้านี้เพจบันเทิงดังเจ๊มอยร้อยแปดโพสต์ภาพหมู่ที่มีบรรดาคนดังในวงการบันเทิง ทั้งโต้งทูพีพลอยเฌอมาลย์รวมไปถึงวุ้นเส้นวิริฒิพา ที่มาพร้อมกับธนภูมิกุล ล่าสุดลีเดียสรันรัตน์ได้ออกมาโพสต์ภาพโดยระบุว่าสวยแซ่บและโสดสนิท ถ้าจะมีรักครั้งใหม่ขอช่วยรักพี่สาวดิฉันแบบรักเดียวใจเดียว แบบจริงจัง รักจริงหวังแต่งไม่ทำให้เสียเวลา ความรักครั้งสุดท้ายที่จะไม่ทำให้เจ็บและเสียใจอีกนะคะประกาศให้ทราบไม่อยากเห็นพี่สาวช้ำใจอีกแล้วนะคะ เธอมันแน่มาก ขอบคุณที่รักและปกป้องฉันมาโดยตลอดนะจ๊ะ พี่พลอยรักลีเดีย และรักครอบครัวของน้องที่สุดเลย